สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กรุงเทพมหานคร เสนอ โครงการประชาสัมพันธ์รณรงค์ป้องกันภัยพิบัติในชุมชน
เชี่ยวชาญกู้ภัยรวมพลังร่วมแรงใจ
เดี๋ยว ขาสั้นๆนะเองเนี่ย เอ้าเฮ้ยอาปอด เฮ้ยไม่สบายหรือเปล่าครับ
เดี๋ยว เรื่องหน้าซีดนะเรื่องเป็นอะไรหรือเปล่าฮะ
อ้วกเกือบซีแล้วอาแปะ
เฮ้ย โอ้เฮ้ยอาปอดเราเนี่ยรู้จักกันมา 30-40 ปีแล้วแล้วยังไม่ซีกันอีกอ่ะ
อ้วไม่ได้หมายความว่าสีแบบนั้น
เป็นโรคอะไรอ่ะ
จ้าเอ๋สวัสดีค่ะ
หมวยมาเนี่ย
อาปอดเป็นไรอะคะ
เฮ้ยไอ้เจ้าหลานอ้วนนะสิมันเอารถของมันเนี่ยไปติดแก๊สแล้วก็มารับข้าเนี่ยนะไปกินข้าว พอขับไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยนะข้าก็ได้กินแก๊สเข้ามาในรถแล้วก็เลยลงมาเปิดฝากระโปรงดูพอเปิดฝากระโปรงดูนะข้าก็ได้กลิ่นแก๊สที่มันรั่วออกมาจากถังแก๊สอ้วนเนี่ยปิดวาล์วทันซะก่อน
โอ้โห ไม่งั้นซีจริงๆอ่ะ
โอ้โหนี่เนี่ยทำถูกต้องแล้วล่ะครับ
โอ้ใช่แล้วครับ หลานผมก็ยอมรับแล้วครับว่ามันได้ไปติดแก๊สราคาถูกๆที่หน้าปากซอยบ้านเนี่ยมาสงสัยว่ามันจะติดแก๊สไม่ได้มาตรฐานนะครับคุณภูมิ
แต่ว่าผลว่ามันไม่คุ้มกันนะถ้าเกิดติดตั้งไปแล้วอะเกิดไฟไหม้เสียหายจะทำยังไงอะคะ เคยได้ยินไหมคะเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายอะจ๊ะจริงไหมคะคุณภูมิ
จริงครับ รถที่ใช้แก๊สในปัจจุบันนี้นะครับถือว่ามีความเสี่ยงมากๆเลยต่อการเกิดไฟไหม้ครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดมีการเกิดอุบัติเหตุที่รุนแรงเกิดขึ้นนะครับรถพลิกคว่ำขึ้นมานะครับอาจจะก่อให้เกิดไฟไหม้ขึ้นได้และที่สำคัญนะครับไฟฟ้าที่ต่ออยู่ในรถนะครับอาจจะเกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้นี่ก็ถือว่าเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดไฟไหม้ได้
แล้วมีอะไรอีกที่เราจะต้องระมัดระวังอีกครับคุณภูมิ
ข้อพึงระมัดระวังมีด้วยกันทั้งหมด 5 ข้อจำง่ายๆครับข้อแรกนะครับต้องหมั่นตรวจสอบนะครับระบบแก๊สจุดรั่วซึมต่างๆนะครับอย่างน้อยปีละ 2 ครั้ง ส่วนข้อที่2นะครับหากมีความจำเป็นที่จะต้องถอดอุปกรณ์หรือว่าชิ้นส่วนต่างๆของระบบแก๊สออกมาต้องทำการปิดวาล์วแก๊สให้เรียบร้อยก่อนส่วนข้อที่3นะครับต้องจำเอาไว้ให้ขึ้นใจเลยนะครับว่าห้ามเติมแก๊สนะครับเกินความจุ80%ของความจุของถังแก๊สนะครับและข้อที่ 4 หากมีการเติมแก๊ส LPG เข้าไปแล้วก็ต้องพึงระวังให้ดี
อ๋อ อ๋อนี่คือตอนที่ถอดหัวจ่ายแก๊สใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ ในขณะที่เราเติมแก๊สถอดหัวจ่ายแก๊สออกมานะครับ จะมีแก๊สนะครับไหลออกมาเล็กน้อยต้องระวังให้ดีเลยนะครับ และข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายนะครับ ต้องเลือกใช้หัวเทียนให้ถูกกับวิธีถูกกับเครื่องที่ใช้ด้วยนะครับ
อย่างนี้เราจะมีการป้องกันอันตรายจากการใช้ก๊าซ LPG ในรถยนต์ได้ยังไงครับหัวหน้า
โอ้โหแม่ง่าย ๆ ด้วยกันครับ 4 ข้อง่ายๆ ครับป้าแปะครับ ข้อแรกนะครับ เราห้ามต่อพ่วงถังแก๊สโดยเด็ดขาด อันนี้อันตรายมากๆนะครับ ส่วนข้อที่2นะครับ เราต้องหมั่นตรวจเช็คนะครับ ระบบไหลเวียนของแก๊สอยู่เป็นประจำ หากพบเห็นว่ามีกลิ่นแก๊สเกิดขึ้นนะครับ ต้องรีบหยุดใช้ปิดวาล์วแก๊สทันที และเข้าไปตรวจสอบและนำไปแก้ไขโดยด่วนครับ และข้อที่3นะครับ ห้ามขับรถรุนแรงแล้วก็กระชากโดยเด็ดขาด เพราะถ้าเกิดทำบ่อยๆขึ้นมานะครับ อุปกรณ์เกี่ยวกับระบบแก๊สเนี่ยอาจจะเกิดการชำรุดก่อนกำหนดได้ และข้อ 4 ข้อสุดท้ายอันนี้ถือว่าสำคัญมากๆเลยนะครับ ต้องหมั่นตรวจเช็คนะครับ ระบบการจุดระเบิด เช่นหัวเทียนแล้วก็จานจ่ายครับ
แหมคุณภูมิเก่งอย่างเงี้ยก็อยากเป็นตุ๊กตาหน้ารถจังเลยอะค่ะ
โอ้โห
โอ้ยทำไมอะคะตลอดปลอดภัยตลอดการเดินทางด้วยอะ
รอไปก่อนเถอะยะก้อยแหมตุ๊กตาหน้ารถเยอะ
ใช่ว่าเราจะเห็นโปรโมชั่นเกี่ยวกับการเปลี่ยนถังแก๊สการเติมแก๊สแล้วมันถูกนะแบบนี้อย่าเพิ่งรีบไปติดตั้งนะครับ และที่สำคัญนะครับ เมื่อแก๊สหมดห้ามนำแก๊สหุงต้มที่ใช้ในครัวเรือนบ้านเรานะครับมาใช้เพราะมันไม่เหมือนกันและที่สำคัญถึงแม้ว่าจะราคาถูก แต่มันก็เป็นอันตรายและที่สำคัญใช้ผิดประเภทและผิดกฎหมายด้วยครับ
จำไว้นะเจโรด
ทราบแล้วครับผม
แม่เมื่อทุกคนทราบอย่างนี้แล้วนะครับ ก็อยากจะบอกนะครับว่าหากพบเห็นนะครับรถที่ใช้แก๊สหรือรถที่บรรทุกแก๊สนะครับเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำขึ้นมาแล้วก็แจ้งมาได้ครับที่สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครของเรานะครับ ง่ายๆครับสายด่วน 199 ครับ 199 โอ้โหสุดยอดเลยครับ
เชี่ยว
อัคคีภัย สาธารณภัย เรียกใช้ 199
แรงใจปกป้องภัยให้ประชา นี่คือนักผจญเพลิงเผชิญเหตุอย่างหานกล้า แม้จะเหนื่อยและ